เราจะมาดูเด็กนะคะ นางเอาของเล่นไปวางละ ดูดูดู ดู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 ก่อนขึ้นรถ ดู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  อ๋อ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 
เดี๋ยวรู้มา
เมอลืมของเมอ เนี่ย <laughs> อันนี้ อันนี้ เอา <laughs> เมอรอ ต่อคิวก่อนลูก
เอาปะ เอาปะ เร็ว
เอาของมาด้วย บอกให้กลับไปเอาหมี ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> บอกให้กลับไปเอาหมี
เอากลับเอาหมีแล้ว เอาหมีแล้ว
หยิบให้เขาหน่อย เออ เอาไป
ไปเลย ไป ไปเร็ว
มีไหว้ก่อนขึ้นรถด้วย
โอ๊ย ขนไปทุกวัน